The Lighthouse วันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสครั้งแรกของโลก ที่จะเชื่อมโลกจริงและโลกเสมือนเข้าด้วยกัน กับงาน Forestias Story and Beyond: The Immersive Experience of Imagine Happiness จัดขึ้นในรูปแบบของ Immersive Theme Park ให้ความรู้สึกดื่มด่ำในโลกเสมือนจนคล้ายกับอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ด้วยการเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดของการสร้างเมืองให้ผู้อยู่อาศัยนั้นมีความสุข โดยบริษัท แมกโนเลีย ควอลิตี้ ดีเวล็อปเม้นต์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด เผยความคืบหน้า Theme Project มูลค่า 125,000 ล้านบาท ที่จะเริ่มทยอยเปิดปีหน้า หลังจากที่ได้พัฒนาที่อยู่อาศัยและผืนป่ามากว่า 4 ปี มาถึงวันนี้ภาพในจินตนาการใกล้เสร็จสมบูรณ์ และเยี่ยมชมโครงการคอนโดมิเนียม The Forestias Signature Series ที่มุ่งตอบโจทย์ผู้ต้องการพื้นที่ไซส์ใหญ่ แต่มีความเป็นส่วนตัว ใกล้ชิดธรรมชาติในรูปแบบ Virtual Reality นับว่าเป็นโครงการแรกที่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เชื่อมที่พักอาศัยในโลกจริงและโลกเสมือนเข้าด้วยกัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมยลโฉม area แห่งความสุขของคนทุกเจเนอเรชันใน The New Theme Destination in the World รวมไปถึงการเปิดตัวโครงการใหม่ล่าสุด Habitat ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตให้กับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ด้วยแนวคิดใหม่ที่เป็นพื้นที่ที่จะมอบประสบการณ์ความสุข ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การจับจ่าย และกิจกรรมบันเทิง นอกจากนี้ยังได้ฉายภาพแนวคิด The Forestias Metaverse ไม่เพียงแค่ออกแบบโครงการเพื่อรองรับทุกมิติการใช้ชีวิตให้กับทุกเจเนอเรชันสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในโลกแห่งความเป็นจริงเท่านั้น แต่ยังพัฒนาโครงการรูปแบบเดียวกันขึ้นในโลกเสมือน เชื่อมโยงถึงกันอย่างไร้รอยต่อ ช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตใน Forestias ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น